สวัสดีค่ะ ชาวข่าวสดมูเตลู อาจารย์ชัญญาราชินีไพ่จิตสัมผัสมาแล้วนะคะสำหรับปีนักษัตรชวดฉลู ขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุล ว่าการงานการเงินความรักสุขภาพ ประจำเดือนกันยายน 2568 นี้จะเป็นอย่างไร โดยไพ่ชัญญาไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใครค่ะ สำหรับคนเกิดปีชวดค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้มีความเครียดวิตกกังวลหน่อยนะคะ อยากจะจบยุติจะไปต่อหรือพอแค่นี้คาราคาซังใจค่ะ การเงินค่ะจ่ายเยอะจ่ายหนักมา4 เดือนแล้วค่ะ เข้าปุ๊บจ่ายปั๊บ เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังเลย มีความเครียดเรื่องเงินเงินทองทอง ความรักระวังจบยุติ เพราะว่าเป็นคนที่พูดตรงพูดแรงระวังรักซ้อน เพราะจะมีเกณฑ์จับได้ค่ะ ช่วงนี้ไพ่เจ้ากรรมนายเวรขึ้นมาหมั่นทำบุญให้มากๆนะคะ สุขภาพแก๊สแน่นท้องแล้วก็ปวดศีรษะไมเกรนความดันช่วงนี้เรียกว่าต้องทำบุญอย่างแบบหนักๆแล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้อาจจะคาราคาซังครึ่งๆกลางๆไม่เต็มที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้คุณกำลังลังเลนะคะขึ้นอยู่กับตัวเงินที่ได้รับด้วยส่วนการเงินมีเจ้าหนี้หรือลูกหนี้คุณอาจจะไปทวงหนี้หรือมีคนมาทวงหนี้คุณการเงินเข้าปุ๊บก็จ่ายปั๊บยังบาดเจ็บเรื่องการเงินและความรักระมัดระวังรักสามเศร้าคาราคาซังครึ่งๆกลางๆอยู่ค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยอยากจะเจอใครเลยเนาะสำหรับเรื่องสุขภาพระวังของแข็งของมีคมบาดนะคะความเครียดค่ะ เรื่องการงานงานเกี่ยวข้องกับงานบริการอาหารเครื่องดื่มไปในทิศทางที่ดีเบเกอรี่ก็ดีมากๆเลยนะคะงานเกี่ยวข้องกับการสอนโค้ชการอบรมสัมมนาดีค่ะการเงินค่ะเข้ามาปุ๊บจ่ายครึ่งครึ่งกลางๆและผู้ใหญ่เรียกว่ามีเกณฑ์เสียเงินให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยหรือเรื่องสุขภาพนะคะความรัก happy มีความสุขดีคนโสดจะได้เจอความรักจากเพื่อนรู้จักแนะนำค่ะหรือในการประชุมสัมมนาสุขภาพดื่มน้ำให้มากๆตาไตปอดมดลูกยังไงไปตรวจสุขภาพหน่อยนะคะ เรื่องการงานช่วงนี้ทำงานหนักนะคะแต่ได้ผลค่ะได้ผลงานเข้าตากรรมการหรือลูกค้าเซ็นสัญญาลูกค้าเจ้านายชื่นชมค่ะผู้ใหญ่รักและเมตตาการเงินค่ะช่วงนี้เงินก็เข้ามา happy มีความสุขได้ไปการสังสรรค์การเที่ยวด้วยค่ะความรักช่วงนี้หวานแหววจูจีเซ็กซี่ค่ะความรักดีเรื่องสุขภาพมีอาการปวดหลังปวดคอบ่าไหล่นอนไม่ค่อยพอนะคะ เรื่องการงานคุณโดดเด่นมีชื่อเสียงเลยค่ะสปอตไลท์ส่องเลยนะคะเพื่อนเก่าคนเก่า connection เก่าๆมีการวนกลับมาค่ะการเงินระมัดระวังการโดนเอารัดเอาเปรียบห้ามให้ใครยืมเงินหรือเล่นแชร์หรือค้ำประกันใครนะคะไม่ค่อยได้คืนค่ะเรื่องความรักคนเก่าวนกลับมาหรือการได้กลับไปเจอกันคนโสดก็มีเกณฑ์ได้เจอ connection เก่าๆแนะนำค่ะอยู่ในช่วงทางเลือกความรักผ่านไปสุขภาพปวดบริเวณเนื้อตัวคอบ่าไหล่นอนหลับๆตื่นๆค่ะ เรื่องการงาน งานที่เกี่ยวข้องกับการต่อเติมก่อสร้าง อินทีเรียต่างๆ หรือตกแต่งบ้านทุกๆอย่างนะคะ อสังหาริมทรัพย์ไปในทิศทางที่ดี หรือร้านห้องเช่า หรืออพาร์ตเมนต์เช่า หรือการตกแต่งบ้านต่างๆค่ะ การเงิน เวลาจะแย่จะแย่จะมีคนเข้ามาช่วยแบบทันเวลาค่ะ ด้วยบุญกุศลคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไปทำบุญด้วย ความรักแม้จะมีเรื่องเศร้า หรือใครเคยเกี่ยวข้องเรื่องแท้งอย่าลืมไปทำบุญนะคะ แต่ก็ผ่อนคลายได้ สุขภาพค่ะ เจ็บคอร้อนในปวดฟัน ระวังความรักอย่าไปข่มแฟนมากจนเกินไปค่ะ เรื่องการงาน ช่วงนี้เดินทางบ่อย งานเกี่ยวข้องกับยานพาหนะ โทรคมนาคม หรือการเดินทางไปไปมาๆไปในทิศทางที่ดี แม้จะเหนื่อย บริวารลูกน้องอาจจะดื้อด้วยนะคะ การเงินค่ะ เข้าแล้วจ่ายเยอะ ช่วงนี้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ ซื้อของเยอะ เสียเงินให้กับบุตรหลานบริวารลูกน้องด้วย ความรักเดินทาง ช่วงนี้ปรับตัวค่ะ ความรักแม้จะเอาชนะซึ่งกันและกัน แต่เหมือนคุณจะสนใจเรื่องงานมากกว่า สุขภาพ ปวดหัวไมเกรน ระวังเรื่องสโตรกด้วยนะคะ จะลุกเดินอะไรก็ต้องระมัดระวังช้าๆค่ะ เรื่องการงาน งานเกี่ยวข้องผ่าตัดศัลยกรรม หรือการทำให้ของเสียเป็นดี ไม่สวยเป็นสวย ของพังเป็นดี การซ่อมแซมอะไรต่างๆ ไปในทิศทางที่ดี วงการการกีฬา หรือใครเกี่ยวข้องกับกีฬา ก็ไปในทิศทางที่ดีเช่นกันนะคะ สำหรับเรื่องการเงิน ก็เสียเงินอย่างที่บอกค่ะ เรื่องความสวยความงาม แต่เครียดเรื่องเงิน รายจ่ายเยอะเหลือเกิน ระวังโดนโกงโดนหลอกของหายด้วยต้องระมัดระวัง แต่มีเกณฑ์ได้รับของมีค่าด้วยค่ะ ความรักแม้มีเกณฑ์โกหกเจ้าชู้นอกใจ แต่มีการปรับความเข้าใจกัน หรือถ้าใครมีรักซ้อนพรากจากเลย สุขภาพนะคะ มีอาการปวดคอบ่าไหล่ค่ะ เรื่องการงาน ช่วงนี้งานไปในทิศทางที่ดีเรื่อยๆนะคะ กราฟหุ้นสูงเลยค่ะ แต่เกิดการพลิกผันกับตาลปัตรบางอย่าง ถ้ามีปัญหาผู้ใหญ่เข้าหาเข้าช่วยได้ค่ะ ให้มีอะไรให้พูดตรงๆค่ะ การเงินเงินดีนะคะ แต่อาจจะต้องไปซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย หรือได้มีการปฏิบัติธรรม ความรักถ้าไม่ได้จูจีหวานแหววจะมีปัญหา แต่ถ้าจูจีหวานแหววความรักหวานขึ้นเลย จะได้เจอคนที่เกี่ยวกับต่างประเทศเข้ามาด้วยนะคะ สุขภาพปวดบริเวณข้อต่อคอบ่าไหล่เจ็บคอค่ะ สำหรับคนเกิดปีระกาค่ะ มีเกณฑ์ไปทำบุญนะคะ หรือทำบุญบ้านบ้างนะคะ ไพ่นี้เจ้าที่แรง สาวไส้ให้กากิน ระมัดระวังนิดนึงค่ะ ท่านท้าวเวสสุวรรณเข้ามา การเงินเข้ามาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องค่ะ ได้ต่อยอดธุรกิจหรือเจรจาอะไรบางอย่างค่ะ หรือได้ซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ๆ การเงินค่ะ เป็นจงอางหวงไข่ ก็ไม่อยากให้รายจ่ายเยอะ แต่มันก็มีเข้ามาเหมือนกัน จ่ายเยอะจ่ายหนักแล้วก็เข้า ความรักเป็นเหมือนพระค่ะ ไม่ได้จูจีหวานแหววกับใครเลย สุขภาพแก๊สแน่นท้องอืดลำไส้ถ่ายไม่ค่อยตรงเวลาค่ะ เรื่องการงานนะคะ งานช่วงนี้ระมัดระวังการเซ็นสัญญาเอกสารสัญญาคดีความตัวบทกฎหมายดูดีๆเพราะมีเกณฑ์โดนเอาเปรียบหรือโดนโกงค่ะการเงินแม้จะได้เงินเข้ามามากมายเลยนะคะอาจจะต้องเสียเงินให้กับสิ่งที่กำลังรอคอยหรือเป็นทรัพย์สินใหญ่ๆค่ะความรักถ้านอนหันหลังให้กันแบบนี้จะไม่ค่อยหวานจะต้องหันหน้าเข้าหากันความรักจะดีขึ้นค่ะสุขภาพค่ะช่วงนี้ปล่อยปลาปล่อยไถ่ชีวิตโคกระบือหน่อยสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เรื่องการงานงานเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามการตกแต่งบ้านเซลล์ขายบ้านอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามที่อยู่อาศัยการดูแลพยาบาลผู้ป่วยไปในทิศทางที่ดีค่ะการเงินค่ะโปรเจกต์เยอะอยากจะทำนู่นนี่นั่นแต่คุณยังไม่ได้ทำตามที่คิดนะคะแต่คุณเป็นคนกตัญญูผู้ใหญ่เข้ามาช่วยค่ะความรักอย่าให้หยักใยขึ้นนะคะความรักในนี้คือถ้าโสดโสดนานแล้วไม่ค่อยหวานไม่ค่อยจูจีกันเลยเรื่องสุขภาพดื่มน้ำน้อยจนเกินไประวังเจ็บคอร้อนในอึดอัดทางใจค่ะใครสนใจอยากจะจองคิวดูดวงกับชัญญานะคะโทรจองคิวที่ผู้จัดการค่ะที่เบอร์ 0909651596 ค่ะ 0909651596 ค่ะและถ้าใครอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพชัญญาเปิดคอร์สสอนไพ่ soulmate ชื่อไพ่ soulmate แต่ดูได้ทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพและทุกเรื่องที่อยากรู้ได้อย่างแม่นยำนะคะชัญญาเปิดคอร์สสอนไพ่วันเสาร์อาทิตย์ที่ 27-28 กันยายน 2568 นี้ค่ะมีใบประกาศนียบัตรอาหารกลางวันเบรกเช้าเบรกบ่ายพิธีไหว้ครูที่ถูกต้องมีไพ่มีตำราให้ด้วยนะคะและสอนให้เป็นมืออาชีพเลยค่ะสนใจติดต่อที่ LINE มีแอดนำหน้า AJARNCHANYA ค่ะและถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์นะคะสเปรย์เย็นนะคะสำหรับใครที่ต้องไปฟิตเนสหรือออก outdoor ไปจ่ายตลาดหรือออกไปทำกิจกรรมอื่นๆข้างนอกแล้วต้องการความเย็นแบบเย็นนานเย็นกายเย็นใจนะคะเป็นสเปรย์เย็นผ่านเลขจดแจ้งแล้วนะคะติดต่อที่ LINE @ajarnchanya ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ค่ะและวันนี้ชัญญาลาไปแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปนะคะและถ้าใครติดต่อชัญญา AJARNCHANYA ทั้ง Facebook Page IG TikTok ติดตามได้ค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ